พระคาถามหาปลุกใหญ่ พระคาถามหาปลุกใหญ่บทนี้ เป็นพระคาถาปลุกของ ที่สามารถปลุกเสกของได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง เครื่องราง ตะกรุด ผ้ายัน รอยสักยันต์วัวธนู ควายธนู หุ่นพยนต์ หรือจะเป็นเครื่องรางสายพาย ก็สามารถปลุกได้เช่นกัน หรือจะเป็นเครื่องรางของขลังของทนสิทธิ์ต่างๆที่ได้มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น ไผ่ตัน หรือเครื่องรางของขลังจากสัตว์อย่างเช่นเขี้ยวหมูตัน หรือคดต่างๆก็สามารถใช้พระคาถาบทนี้ปลุกได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วคาถามหาปลุกใหญ่บทนี้จึงเป็นคาถาปลุกของอีกหนึ่งบท ที่ควรค่าในการสวดสาธยาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมปลุกสารพัดกูจะปลุกกูจะปลุกพระภูมิเจ้าที่ปลุกทั้งกรุงพาลีกูจะปลุกทั้งนางแม่พระธรณี กูจะปลุกทั้งพระดาบสฤาษีทั้งสี่พระองค์เธอจึงให้กูปลุกเวทมนต์และคาถาร้อยพระคัมภีร์ กูจะปลุกทั้งพระฤาษีปรยโกฏเธอจึงออกพระโอษฐ์ให้กูปลุกผีขโมดและพายมายา กูจะปลุกทั้งเทวดาและอินพรหมกูจะปลุกทั้งพระยมและพระกาฬ กูจะปลุกทั้งพระจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะปลุกทั้งพระอิศวรและพระนารายณ์กูจะปลุกทั้งพระพุทธคีเนศและพระพุทธคีนายกูจะปลุกทั้งนางอุมาควดีกูจะปลุกทั้งพระมาตุรีให้มีฤทธิ์กล้าหาญ กูจะปลุกทั้งเสือสิงห์ลิงลมหนุมานกูจะปลุกได้ถ้วนทุกประการกูจะปลุกทั้งพระประธานกูจะปลุกทั้งพระเกศรและพระประหลอด กูจะปลุกทั้งพระฤาษีตาไฟกูจะปลุกทั้งพระฤาษีนารอดอันเธอทรงยอดปิฎกกันไต เธอจึงให้กูปลุกเครื่องบริสุทธิ์ตะกรุดและพิษสมรกูจะปลุกผ้าประเจียดแลมงคลให้คงทนแคล้วคลาด กูจะปลุกเครื่องรางเหล็กไหลและทองแดงด้วยศาสตราและอาคมอมสิทธิฤทธิ์โอมกูจะปลุกทั้งหินผาและเขี้ยวงากูจะปลุกแหลนหลาวและหอกดาบปลุกธนูกำซาบและมีดผากูจะปลุกไม้ตำตากกูจะปลุกได้สารพัดให้เป็นพระขันชัยศรีกูจะปลุกลูกประคำทั้งพระควัมบดีกูจะปลุกทั้งฝูงผีทุกป่าช้าสารพัดกูจะปลุกให้มันลุกขึ้นมาทุกประการโอมปลุกปลุกลุกขึ้นมารองรับพระราชโองการสวาหะสวาโหม